วันนี้เห็นบอกว่าวันนี้เปลี่ยนร่างเหรอคะมาเป็นพี่เดชเหรอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นพี่เดชครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เหมือนแบบดูตามชุดลุควันนี้อะไรครับลุคมีความเท่ๆก็เลยแบบเสยผมหน่อย
พี่เดชก็เลยโชว์สเต็ปเต้นวันนี้
ก็เลยโอ้ตื่นเต้นครับแต่ว่าท่าเต้นเนี่ยจะเป็น feel แบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยอะไรมีความ feminine ใช่ครับ
ว่า
เป็นยังไงมาร่วมงาน
มาร่วมงานกับโอรีโออะไรอย่างเงี้ยมันแบบสนุกสนานยังไงบ้าง
ทำไม
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
เรา
ก็สนุกมากครับวันนี้คือเป็นการมาเจอผู้คนนะครับผมแล้วก็รู้สึกแบบงงๆนิดนึงนะครับมาคนเดียวแล้วก็อยู่กับพี่ๆ PERSES เนี่ยแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบปกติเราจะมาแบบเป็นสองคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอรอบนี้เนี่ยมาคนเดียวก็เป็นอะไรที่สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ
มันมีการ battle ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
มีการ battle ด้วยแล้วก็พี่เขาก็ชงมาเยอะเหมือนกันนะก็ให้เต้นอะไรอย่างงี้ก็สนุกมากครับ
โอริโอเราชอบรสไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบรสไหนพิเศษแล้วก็จริงๆจริงชอบทุกรสนะครับแต่ว่าพอดีรสใหม่ที่ออกมาก็คือรสมัชเมลโล่ก็คือเป็นซองสีชมพูนะครับผมก็คือรสนี้จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีกลิ่นความเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยกินมาก่อน
ลองชิมยังเพิ่ม
ชิมแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
มันมีความแบบ มันมีแบบกลิ่นแบบ อะไรไม่ถูกกลิ่นแบบ
ผลไม้
ความมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ย
หวานหวาน
หวานหวานหอมหวาน
เห็นเมื่อกี้มีการแบบ แกะกล่องจุ่มด้วย
แกะกล่องจุ่มนะครับก็คือจุ่มมาได้ตอนแรกก็แบบ ถ้าสมมุติได้ใครสักคนนึงเนี่ยแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสรุปก็คือได้ทุกคนเลย ในการเดียวก็คือแบบเป็น all member อะ
อ่า
เพราะหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะ จะได้ไป
จะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลองแกะอย่างเราลองแกะอย่าง
อะไรนะ
เราลองแกะอย่าง
แกะดู
ได้ใครได้ใคร
แกะไปแล้ว
ได้ ได้
ล้วงไง
อ๋อเหรอ
อ้าวหนูตื่นยังลูก
คือในหนึ่งการ์ดมีทุกคนเลย
อ่าก็คือไป
แต่ในใจมีไหมคะในใจเราแบบว่า
อยากได้
อยากจะจิ้มใครไหมอยากจิ้มใครไหม
เอออยากได้คน
น้องสาว
ชิต้าเดี๋ยว
อ่า
อ่ะไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
แหมทุกคนก็รู้นะครับ
เอออ่ะฝากหน่อยนะใครอยากได้หรืออยากร่วมกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะทำไงบ้าง
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมไปลอง ซื้อโอรีโอกันนะครับผมแล้วก็มาลองจุ่มกันดูครับว่าได้ใครแล้วก็ลองแท็กมาอวดกันก็ได้หรือว่าโพสต์ลงในแอป X หรือว่าแอปอะไรเงี้ยแบบเต้นแบบ challenge ว่าแบบเราได้เจอใคร
รถใหม่เนาะมาเทโล
รสใหม่ด้วยมาร์ชเมลโล่นะครับผมก็จริงๆอร่อยทุกรสนะครับแต่ว่าอยากให้ลองซื้อให้หลากหลายรสอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่า แบบรสชาติมันต่างยังไง
เอาวันนี้นอกจากแฟนๆที่มาให้กำลังใจ
โอเค
มีน้องตัวเล็กมาให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับนอกจากแฟนๆให้กำลังใจครับก็เปอร์งงเหมือนกันคือเปอร์ไม่รู้ว่าแม่มาไปเห็นจากในทวิตว่าเอ้ยเอ้าแม่กับเคเดนมาแล้วก็แบบครอบครัวมามีป้ามีแบบคุณยายมาอะไรเงี้ยก็งง
อ่ะ
ก็เลยแบบโทรเรียกให้มามีเนี่ยมาห้องแต่งหน้า แล้วก็มาเล่นกับเคเดนแป๊บนึงอะไรครับก่อนมา
ไปเติมพลังไปเยอะไหมฮะ
เติมพลังครับเคเดนนี่กำลังแบบวันนี้เลยหน้าฟัดเลย
อ่า
คือแขนเริ่มเป็นป้องๆมา อ้วน
คือหมั่นเคี้ยวอะเหรอหรือว่า
เยี่ยม
เดี๋ยวไม่ได้เจอกับน้องนาน
ก็จริงๆจะเจอแบบว่า ศุกร์เสาร์ครับ ก็เจอแบบอาทิตย์ละ2 ครั้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พัฒนาการ
พัฒนาก ของเขาล่าสุดนี้ผมจับเขาอย่างนี้เพื่อให้เขาเดิน แต่ว่าน่าจะเร็วเกินไป
อ่า เหรอ
คือเพิ่ง3 เดือนอยู่ก็เลยเฮ้ย4-5 เดือนแล้วประมาณนี้ก็ยังเดินไม่ได้
คือพี่ใจร้อนแล้ว
ใจร้อนคืออยากแบบเอาน้องมาฟัดละแต่ว่ารอให้น้องโตกว่านี้สักนิดนึงก่อน
อ่า
เปิดไหมคะพี่ชายคนนี้เปิดไหม
ครับคือเห็นที่ไรผมก็อยากเข้าไปหอมน้องตลอดเพราะว่ากินเด็กแล้วมันหอม
เออ
เออ story ตอนนี้
ผมคิดว่าเขาน่าจำได้นะเพราะว่าเห็นทีไรเนี่ยเขาก็จะมีอาการเริ่มแล้ว บอกตอนแรกคือยิ้มอยู่ เห็นหน้าเราปุ๊บเริ่มบึ้ง
อ่า
อ้าว
เริ่ม
อ้าวทำไม
กลัวโดนแกล้งกลัวโดนแกล้งเขาน่าจะไปแบบหยอกน้องบ่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเพื่อนร้องเพลงให้เขาฟังเนี่ยเขายิ้มนะ
อ๋อ
เออ
ต้องร้องเพลงก่อนถ้าทำหน้าเฉยเนี่ยเขาจะเริ่ม พี่คอปเปอร์เขาจะคิดในใจ
แสดงว่าเขาชอบฟังเพลงที่เราร้อง
น่าชอบฟังเพลงนะครับคือล่าสุดเพื่อแบบไป run session กับพี่วงแบมมาแล้วทีนี้แม่ก็เปิดให้เคเดนฟังแล้วเคเดนก็ยิ้ม
เออ
แสดงว่ารับรู้ละ
รับรู้แล้วว่าเขาน่าจะชอบเหมือนกัน
เออ อ่ะแล้วไม่เปิดของเราบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบ เวอร์ชันเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นจริงเป็นเวอร์ชันที่เปอร์ไปร่วมกับพี่เขาอะไรเงี้ยก็คิดว่าเคเดนน่าจะเป็นคนชอบฟังเพลงเหมือนกัน
อ่า
เราจะฟัง
ฟัน
Baby Shark อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
<laughs>
เรานี่เลยเราร้องให้เขาฟัง
เราฉีกเหรอฉีกฉีก
ฉีกเลยครับ
เออ
พี่อยากให้น้องโต
ได้ครับจะได้โตไวๆ
เออ เออ
แต่ก็คือแบบว่าทางบ้านก็คือตอนนี้
เห่อกันหมด
เปิดกันหมดครับจริงแบบว่าเจอต้องแบบต้องฟัดอะไม่มีใครไม่เจอแล้วไม่ฟัดไม่ได้
เออ
เป็นคนที่ชอบแบบเล่นกับ
เล่นกับเด็กอยู่กับเด็ก
จริงชอบเล่นครับเพราะว่าจริงก็เก็บกดเหมือนกันครับเพราะว่าอยู่ที่789เนี่ยพี่ไทยก็ชอบมาทำอย่างเงี้ยเบอร์นะครับก็เลย
อ่
อ่า
ไปลนกับน้องนะครับ
า ก็คือวัดชอบหมายถึงว่าเห็นแล้วมันหมั่นเขี้ยวหรือว่ายังไง
เห็นแล้วมันคือเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยแล้วคือพี่ไทยเนี่ยอาจจะเห็นเปอร์แบบว่าด้วยความที่เปอร์เนี่ยจะกลิ่นดี
เออ เออ
มีความตัวหอมอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบแบบมาเล่นกับเปอร์ก็เลยเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยว่าอ๋อการเล่นกับแบบคนที่แบบเราเอ็นดูเนี่ยเป็นยังไง
อ่า เออ เนี่ยมันก็เลยเป็น moment เนี้ยที่ตอนนี้มันเป็นไวรัลอยู่
ตอนนี้คือทุกคนถามว่าคุณไทยคือยังไง
พี่ไทย เออพี่บอกพี่ไทยเติม
อ๋อ เติมเปอร์
เปอร์เยอะมาก
คือจริงๆก็ เขาไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะชอบหยอกผมนั่นแหละผมก็ไม่ได้แบบว่าอะไรก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาแค่แบบเล่นตัวนิดนึง
เออ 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 เออแต่เวลาเขาออกแล้วแต่ละครั้งเขาเหมือนหมั่นเคี้ยวนะ
มันเที่ยวครับบางทีเขาอาจจะเห็นผมไปเต็มๆก็ได้ผมไม่แน่ใจ
อ่า
อาจจะเหมือนหมาเขา
แต่ว่าแต่เปิ้ลก็ไม่ได้ยอมเขาขนาดนั้นนะ
ก็ไม่ได้ยอมขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงๆคือเวลาเขาหอมผมเนี่ย บางทีเขาชอบแบบ บางทีมันจะมีน้ำลายนิดนึงนะผมว่าบอกว่าเวลาที่เขาจะหอมผมเนี่ยเขาต้องเม้มปากนะครับต้องแบบนี้
อ่า เออ
จะได้แบบสะอาดหน่อย
เราแต่เราฝึก
เราชินหรือยังตอนนี้เราชินไหม
ตอนนี้ก็ต้องบังคับตัวเองให้ชินนะผม
ฝืนเราไปเรื่อย
แต่มันไม่ใช่แค่พี่ไทยอะตอนนี้มันเหมือนแก้มสาธารณะแล้วว่าหลายคนก็คือ
ก็จริงครับ
จะเติมเปอร์อย่างเดียวเลย
คือผมว่าผมต้องเล่นตัวกว่านี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเขาเรียกอะไร value มันจะไม่มี
อ่า
ต้องเก็บค่าตัวไหมครับผมว่าผมเอาเก็บไว้เป็นเอาคืนเขาเรื่องอื่นเลย
รอเลยเนาะ
ได้ครับ
เออ
คือใครในวงที่แบบชอบของเวอร์มาก
เติมเราสุด
ก็ต้องเป็นพี่ไทยนะครับคนนี้
อืม
เขาไม่สนอะไรเลยครับมีกล้องหรือไม่มีกล้องเขาก็จะทำครับคนนี้ ทุกที่ทุกเวลา
ถามเขาไหมอะถามในวง
ทำไม
ถามนะในวงว่าทำไมถึงชอบหอม
ทำทำไมขยันทำ
บางทีผมอาจจะเป็นคนเดียวในวงที่เขากล้าทำแบบนี้
แก้มเรา
อ่า
หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะมีทีมมีคนหนึ่งที่ทำ
อ่า
เออ
แต่พอเจอผมปุ๊บแล้วอ่ะผมอาจจะเล่นด้วยเขาสักแป๊บนึงเขาเลยแบบเล่นกับผมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าทำกับบางคน
พิมพ์ แต่พิมพ์เขาจะไม่เชิงหอมไงเขาชอบมาหยิกแก้มไงแต่ว่าอันเนี้ยเขาหอมไง
ใช่ ก็อันนี้ผมก็ต้องไปถามพี่ไทยแล้วว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เขาอาจจะเล่นกับเอเอไม่ได้เออะไม่ตอบ
เอก็อาจจะแบบอาจจะมีแบบปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
กลับ อ่า
ใช่
ใครคนไหนที่ไทยไม่กล้าทำ
นะ คนไหนที่เขาไม่กล้าทำใช่ไหมครับ
มี
มีอยู่แล้วผมว่าใครอะไร
คนนั้นใช่ไหม
คนนั้นแหละ
อะไรวะ
คนนั้นแหละแต่ดี
คนนั้นแหละทุกคนรู้ว่าใครครับ
เออ
เออแต่ว่าแบบว่ามีไหมที่แบบช่วงเวลาที่เราแบบเฮ้ยอย่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ต้องพักก่อนขอพักก่อน
ก็มีครับตอนที่แบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือสมมติอย่างวันนี้ถ้าสมมติเขาอยู่แล้วเขาจะมาหอมผมผมไม่บอกว่ารอก่อนรอจบงานก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยแป้งมันหลุดผมก็แบบบางทีแบบเห็นใจพี่ช่างแต่งหน้าว่าเออพี่เขาจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าใหม่จะได้ไม่ต้องแบบตบแก้มให้อะไรเงี้ยก็
กำลังสัมภาษณ์อยู่
เดี๋ยวนะคือเขาหอมรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เลยบอกว่ารอก่อน แต่บางทีผมแต่งหน้าอยู่แบบจะมาหอมอะไรเงี้ยแล้วก็ถามพี่ช่างพี่ไทยก็ถามพี่ช่างแต่งหน้าว่าเออหอมได้ไหมครับอะไรเงี้ย
เออ
คือเครื่องสำอางเราหลุดไปกับปากเขาเลย
ก็จะหลุดไป
เออ
ก็เศร้าอยู่เหมือนกัน
เริ่ม มีเอาคืนไหม
มีคืนไหมครับ
ไม่เอาคืน
มีครับก็มีบีบแก้มเขาบีบอย่างเดียวแล้วก็ลูดออกมาด้วย
เออ
เอาคืน
เยอะเยอะอ่ะพี่ก็
วงมีความรุนแรง
<laughs> พี่ขออีกนิดนึงมันเป็นตอนนี้มันเป็นฉายาในโซเชียลอะไรเงี้ย
ครับผม
แมวเซา
แมวเซา
แมวเซาคือเราติดนอนมาก
อ๋อผม
เผลอไม่ได้เลย
เผลอไม่ได้เลยผมต้องชอบนอนครับเพราะว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้แบบว่าเปิดเทอมเนาะแล้วก็ งานซ้อมที่หลังบ้านก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบงานที่มหาลัยอย่างเงี้ยก็ต้องเขาเรียกว่า มันเราตอนนี้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราต้องทำไปพร้อมกัน
balance
พอทำพร้อมกันปุ๊บเราก็เลยจะแบบมีเวลา gap ว่างช่วงไหนเราก็จะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเคนะ
อ้าวคอปเตอร์มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของดราม่าค่อนข้างกับ
ครับผม อ๋อ
ที่เกิดมา
กับเอใช่ไหมครับ
เราเป็นไงบ้างได้คุยกับน้องบ้างไหม
ก็เอาจริงๆก็รับรู้นะครับแล้วก็มีการถ้าพูดถึงเรื่องของเปอร์แล้วกันของเปอร์ก็คือเวลาสมมติมีเรื่องงานอะไรมาเนี่ยพี่เขาก็จะเข้ามาเช็คก่อน ก็จะมาถามว่าเราคิวได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีบางงานที่บางทีเราอาจจะต้องเลือกเรียน เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องมีเนตนะครับแบ่งกันว่าเราจะเลือกเรียนหรือเลือกงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรารับพร้อมกันไม่ได้
อืม
ก็เอาจริงๆก็ เขาเรียกว่าอะไรผมก็อยู่ข้างเอตลอดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องเอขนาดนั้นแต่ว่าก็มีแบบ คอยอยู่ข้างเขาเนี่ยแหละครับ
พอแค่มันมีมาตรการออกมาอย่างเงี้ย
วันนี้คือผมว่ามันคือการที่แบบ เขามาเช็คเราก่อนว่างานนี้เราโอเคที่จะรับไหม
อ่า
แต่ว่าจริงๆการรับงานหมายถึงว่ามันก็จะต้องหมายถึงเขาก็ต้องมาถามกับเราด้วยว่าเราโอเคกับงานที่
ใช่ครับบางทีคืออย่างมันอย่างตัวอย่างคือเปิ้ลจะมีงานหนึ่งที่เช็คมาแล้วมันติดกับเรียนแล้วทีนี้เปิ้ลลาไม่ได้แล้ว
อ่า
บางทีก็ต้อง ก็ต้องเลือกเรียนก่อน
แต่ว่าการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
ว่ามันคือการตัดสินใจร่วมกันของ ทั้งตัว
ศิลปิน
ค่ายด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เกี่ยวความผิดพลาดบ่อยแบบว่าไม่ได้คิดมาแต่พอดีเราติดงาน
บางทีคือผมก็ต้องเวทน้ำหนักว่า งานนี้เนี่ยถ้าเป็นงานรวม12เนี่ยแล้วมันสำคัญมากจริงๆผมก็ต้องเลือกที่จะแบบ อาจจะต้องเสียสละการเรียนเพื่อที่จะไปร่วมเพื่อนแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบ งานที่อย่างเช่นแบบ ที่มันสามารถแบบเราเวทได้ว่าเราเลือกรับหรือไม่รับอะไรเงี้ยเราก็จะแบบลองมาคิดอีกทีว่าเราจะรับไหม
ในตอนนี้ถือว่า happy กับการจัดสรรงาน
เอาจริงทุกวันนี้ก็โอเคกับการใช้ชีวิตนะครับก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับก็คือมันต้องแบ่งเรื่องเรียนกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรชีวิตก็มีการแบบผจญภัยครับ ได้แบบ
<laughs> ประสบไปแล้ว
ลุ้นในทุกๆวัน ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง
เจออะไร เออ
คือลุ้นกันไป
ลุ้นกันไปครับในแต่ละวัน
โอเค โอเคค่ะอ่ะ
Welcome to Star Society.